สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจัดให้ทำมืดเลยนะ เพราะตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้หนาว
อ้าวใช่
<laughs>
อ๋อหนาวเลยไม่มีอารมณ์ทำรถไงมาทำตอนคืน
เออใช่ คือ
วันนี้เราจัดให้เลย <laughs> สำหรับเจ้า Honda CBR ห้าร้อย อาร์ Gen สาม นะครับ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้มาดูเลยครับปอนรถสองมือหล่อๆเลย
อืม
สีสวยแทบไม่มีตำหนิเลย สีเดิมนะครับ ดูเหลือบสีดิ โอ้โห
ว
เนอะและคันนี้รถ
ิ
service เรียบร้อยนะครับ น้ำมันเครื่องใหม่กรองใหม่ตั้งวาล์วให้เรียบร้อยแล้ว ท่อทรง Akrapovic ปอนดูท่อดิ แล้วคือท่ออ้วนๆแบบนี้นะ เสียงนุ่ม
อืม
เข้าด่านได้เลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม
อ๋ออย่างนี้คือเข้าได้ใช่ไหมไม่เกินใช่
ใช่ นี่เขามี catalytic อยู่
เฮ้ย
นี่นี่หม้อพักหม้อพักอยู่นี่ นี่
นี่เหรอ
ใช่หม้อพักอยู่นี่หม้อพักยังอยู่ไง ก็เลยเก็บเสียงไว้อีกทีนึง
อ๋อ
เข้าอุทยานได้เลยนะ เสียงไม่ได้ดังเกิน
แจ๋วว่ะ
เนอะ
เออ
ดูเลขไมล์เป็น Gen สามแล้วฟืบ
อือหือ
เลขไมล์สามหมื่นแต่ที่พี่บอกว่าไง ตั้งวาล์วให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือพร้อมเดินทางไกลกันเลยทีเดียว สีเป็นไงโอ้จริง ๆ สีดีนะบอล
สีดีแต่ว่าในในกล้องเหมือนที่แจ้งตลอดอะสีมันจะเพี้ยนเพี้ยนหน่อยจริงๆแดงแป๊ดแดงแบบแดงเดิม Honda เลย
เอออุ้ยแต่ว่าไอ้นี่พี่ว่าสีใช้ได้เลยนะ สีนี่แบบสีเดิมเลยนะนะ
ใช่เนี่ยพี่ดูพี่ดูในกล้องดิในกล้องมันดูแบบว่าสีมันดูแบบ drop จริงๆมันแดงแป๊ดเลยอะ
แดงแบบหูหล่อเลย นี่ของแต่งมาดูครับผม ชิลสโมกของ
มัสซิโม
ยากเมื่อกี้พี่นึกในใจของโมโตซ่า ไม่ใช่ดีวะ
<laughs> โมโตซ่าไหนวะ
เป็นไง ไฟนงไฟหน้าใส่กิ้ง
อืม
ยางหน้าหลังอย่างเยอะดูยาง
อ
ปอนเอ้ยปอนืเอ้ยอีกแล้ว
ม
เวลาเราอยู่ด้วยกันนี่ปอนเอ้ยตลอดเลยนะโอ้โห
มา
หล่อว่ะคันนี้มีการหม้อน้ำด้วยป่ะฮอน
นี่เหรอ
ดูดิ อุ้ย
อ๋อ
ของ เอช ทู ซี ป่ะ
เออใช่อุ้ยซูมไม่เห็น
อุ้ยซูมเห็นแต่แต่หนูไม่ได้กดไอ้นี่ลูก <laughs> เป็นไงที่พี่บอกรถไม่มีล้มไม่มีสไลด์เลยนะครับ
อ๋อ
สวยนะ สีดีนะ
สีดีผมแนะนำมาดูตัวจริงดีกว่า
เนอะตัวจริงอยากให้ดูเลยบอลดูดิ
ใช่ อืม
ข้างเครื่องเป็นไง
อืม
ใส่กิ้ง นะ
อืมเนี่ยเนี่ยใหม่กิ๊บหมดเลยดูดิเห็นปะ
อืม แล้วปีสิบเก้าแล้วพร้อมเดินทางด้วย เริ่มคุยกับลูกค้าไปกันเองแล้ว เริ่มอือแล้วอะไร
เออ <laughs> เออ
เข้ามาดูเถอะ
อืม
คันนี้ service ให้เรียบร้อย ใหม่สามหมื่นใช่ไหมสามหมื่นมาดูถังน้ำมันดิ นี่ไม่มี fake เลยนะถังน้ำมันนี่คือแบบ อยากจะเปิดก็เปิดอะใส่กิ้ง
อืม
นะ
หลังๆขายรถเริ่มโชว์ถังน้ำมันแล้วนะ
อ้าว
อืม
ลูกค้าแบบไม่ได้มาดูอะไรอย่างนี้ มาอย่างที่เราบอกว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะสามหมื่นเครื่องดังหรือเปล่านะพี่อาร์มเสียใจด้วยนะฮะใครที่จะคอยโจมตีอยู่
อ่า สามหมื่น
<laughs> เราตั้งวาวแล้ว
<laughs>
ก็คือไม่ว่ารถราคาถูกราคาแพงเรา
ใช่
service ให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันเลยนะครับผมคันนี้ไมล์สามหมื่น
ใช่
เป็นไง
อืม มาฟังเสียงอ่ะ
ถ้าเกิดเป็นเสียงท่อที่ไม่มี catalytic ก็จะโหดๆกว่านี้หน่อยแต่นี่มีหม้อพัก
เอ๊ะ
ก็คือเข้าเมืองได้อะเข้าเมืองได้มาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างเลยนะครับผม
โคตรเดือดอะ แล้วได้ไอ้นี่ด้วย cat erotic ไปด้วยนะ
ใช่ไอ้ไอ้ cat โอลีตัวอะไรวะเฮ้ยไม่ใช่เมื่อกี้พี่พูดอะไรอะ
<laughs>
catalytic ใช่ไหม
เออ
เออกูกูพูดผิดกัน มาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างเลยนะครับผม
<laughs> อ่ะมาดูข้างหน้า
มาดู อันนี้ไฟต่ำปกตินะฮะสูงต่ำอ่า อ่าแต่ มีมีแต่เล่นไหมแต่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 ไม่เอาไม่เอาไม่ดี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 
<laughs> เอออย่าเล่นด้วย <laughs> อ่า
ไปเลี้ยวขวาซ้ายต่อไฟอ่า โอเคดูไฟท้ายกันบ้างนะครับผม เมื่อกี้ไม่ดีเหรอวะแต่แต่แต่ไม่ดี
แต่แต่เหรอเฮ้ยแต่ผมแม่งมันหงุดหงิดอะผมอยากบอกลูกค้าทุกคนจริงมันใหม่มากเลยนะ
ไม่ดี เออ
ไม่รู้มันจะแบบจะถ่ายยังไงให้มันดูแบบ
เวลาสีแดงมันเจอกับไฟร้านเรานะเฮ้ยตอนนี้เราเราเปลี่ยนไฟใหม่แล้วนะเดี๋ยวรอเลย
เออ
นี่ไฟเบรก ขวาซ้ายคันนี้ เอ บี เอส อะไรปกติหมดนะครับเปิดไฟฉุกเฉินบ้าง
เฮ้ยมีไฟฉุกเฉินด้วย
ใช่ไฟฉุกเฉิน
อ่า
อุ้ย ไอปีสองพันสิบเก้านี่เป็น slipper clutch นะปอน
slipper clutch เหรอ
ใช่
อุ้ยหนักเลย
หนักเลยว่าแล้วทำไมไม่พูด
<laughs> ออกลูก
ถอนเกียร์ล้อไม่ล็อกเวลาเชนอ่าใช่
อ๋อเหรอ อ๋อเขาเรียก slipper clutch
หรือว่าคลัตช์ใช่ก็ smooth ลงมาหน่อยนึงลงมาไม่ไม่หน่อยนึงก็ smooth มาดีเลยสำหรับพวกปีเก่าๆอะไรเงี้ย อันนี้ใช้ได้ละเฟี้ยวเลย
อืม ก็คือคันเนี้ยถ้าสมมติลูกค้าอยากแต่งให้มันรถมีทรงอะรถทรงมันมาดีนะก็แค่เปลี่ยนท้ายเป็นท้ายสั้นแค่นั้นนะจบนะ
ว้า ใช้สั้น เออใช่
รถแม่งแบบโหทรงแบบ
ท้ายสั้น
สวยเลยใช่ อันนี้เราขายด้วยความแบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วบอกเดี๋ยวไม่มีทรงเดี๋ยวให้อาจารย์คอมดีกว่า
อ่า
อาจารย์มาคอมให้ดูหน่อยดิอาจารย์สูงร้อยหกสิบห้าเมื่อกี้เห็นแวบๆไป
จานมาคล่อมรถหน่อย ใช่ อืม
ก็เลยบอกไหนว่ารถทรงดีทำไมรถทรงเล็กจังเลยอ๋อพี่อาร์มตัวอ้วนและใหญ่นะฮะ
เออ เฮ้ยแต่แต่แต่ขนาดพี่ยืนคู่มันก็ยังดูทรงเออ
เหรอดูดีเลยเหรอ อาจารย์สูงร้อยหกสิบห้าน้ำหนักหกสิบห้าเอาแย่งกันพูดแล้วอ่ะ
อ่าแต่ถ้าอาจารย์มาคือแบบพอดีเลย <laughs>
นี่ยังไง ร้อยหกสิบห้าน้ำหนักหกสิบห้านะครับอันนี้ นี่เป็นไงปอลองแพนให้ดูรอบคันหน่อย
อืม
ว่าอาจารย์คอมแล้วเป็นไงผมว่ามันไอ้นี่นะ พอดีนะอาจารย์ไม่ได้ใหญ่หรือเล็กไปนะคานห้าร้อย มันเหมาะกับพวกการเริ่มต้นเหมือนกันนะบอล
ใช่
นะ
แล้วทรงมันก็คือหกห้าศูนย์แหละเอาจริงๆแล้วอ่ะ
เออเออใช่
ทรงมันไซส์อะไรขนาดรถอ่ะหกห้าศูนย์ เอฟ แหละ
นะเพราะว่ามัน สูงอันนี้นี่อ่าสองขาพอดีเลย
<laughs> อ่านี่ สองขา
ใช่ อืม ถ้าลงสองขาแบบนี้ก็ ปากกาสองแดงเจ้ากินหมด <laughs> เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยไปเลย
อุ้ย
ไปขับสองหว่าเลยถ้าดีขนาดนี้
<laughs>
<laughs> ถ้าดีขนาดนี้ แล้วเราเปิดอยู่เท่าไหร่นะคันนี้เราเคยเปิดเลยนะขออนุญาตแต่ว่าตอนนี้เป็นโปรธันวาทำคลิปแยกเลยจาก เก้าหมื่นเก้าพัน อาจารย์
ไม่ขายแล้วครับ
ไม่ขาย
เอาไป
แปดหมื่นเก้าพัน
อู้
ราคาเงินสดก็ลดราคาจัดไฟแนนซ์ก็ลด
เออ
ศูนย์บาทจบทุกขั้นตอนผ่อน สามพันสี่ร้อย ไม่เอาเอาไปแค่ สามพัน เท่านั้น
เออมันต้องงั้นเอาเอาแบบเอารถคู่แม่งเลยนะ
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ ใช่รถรถคู่เลยจะได้แบบเฮ้ยผมผ่อน
บอก
สามพัน เองว่ะสบายเลยนะ
อืมอืม
ลองพี่พี่ลองคล่อมเดี๋ยวผมลองซ้อน
เพราะ ไม่เอา
มีคนสงสัยว่าเบาะเล็กๆนั่งสบายไหมอย่างเงี้ย
อ่าโอเคงั้นเอาโหดีดีเลย
โอเค ดี
<laughs> ดีเลยนึกว่าจะแบบลองซ้อนแล้วให้ไปไหนผมไม่ไปอะตอนนี้
เนี่ยถ้าผู้หญิงขึ้นก็ลองเอาซ้ายเหยียบก่อนแล้วก็
เนี่ย
ไม่อาจารย์ต้องจับตรงหัวเวลาขึ้นอ่ะ
ไม่ใช่อุ้ยชันอย่าไปเชื่อมันดิแล้วหัวมันแผลบเลยวันเนี้ย
นี่เผื่อคนซ้อนสูงร้อยหกสิบห้าแล้วแบบคนขับตัวใหญ่นะ
เฮ้ยแต่อาจารย์ทำถูกนะเมื่อกี้ก็คือก้าวซ้ายขึ้นมาก่อน
อืม อืม
แต่ถ้าจับหัวไม่ถูกจับหัวไม่ถูกจับบาถูกแล้ว
ก็นั่งสองคนแต่มันจะนั่งนั่งได้นั่งนั่งสบายเลย
นั่งได้ นั่งได้
โอ้ทรงรถดีทรงรถ
นะ สองคนนะ
ทรงคนไม่ค่อย
เอาอีกแล้วหลังกูอีกแล้วอันเนี้ยกูไม่เคยอยากขึ้นกับอาจารย์เพราะแบบนี้แหละ ช่วงหลังๆชอบให้กูพาไปเที่ยวทางขรุขระด้วย
ขนาดพี่อาร์มตัวใหญ่นะอ่าอันนี้
อ่ะ ผมสูงร้อยเก้าสิบน้ำหนักร้อยสี่สิบ
คือรถมันอะทรงหกห้าศูนย์ เอฟ เหมือนที่ผมบอกคันเนี้ย
ใช่จัดไปศูนย์บาทจบทุกขั้นตอนผ่อนแค่
เนี่ย
สามพันหกสิบ งวดเท่านั้นราคาเงินสดอยู่ที่
อืม
แปดหมื่นเก้าพัน โอ้โหปอนแปดหมื่นเก้าพันจริงเหรอวะ
อืม จากเก้าหมื่นเก้าหรือแปดหมื่นเก้า
ใช่จาก เก้าหมื่นเก้าพัน จัดไปหารถอยู่สมุทรสาครพระรามสองใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์ครับถ้ามาไม่อยู่ยังไงปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและแอด แอด ARM UTCC นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ แอด ARM UTCC ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า นะครับผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC มีรับสาย ไลน์แอดเราจะมีรูป detail ทุกอย่างเลยพร้อมเลยนะบอลพร้อมลุยเลยแต่อยากให้มาดูรถจริงนะเพราะถ้าเกิดคันนี้แบบเฮ้ยพี่อาร์มน้องอาร์มเล็กไปหน่อยสูงขึ้นมาอีกหน่อยมีไหมมีหกห้าศูนย์ไหมเพราะว่าข้างหลังเราก็มีให้เลือก
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ อืม อ่า ใช่ นี่มีให้ดูหมดเลยนี่
อ่าใช่อยากให้เข้ามาดูกันนะครับผม
ทรงรถเดียวกันอะไรเงี้ย
และฝากด้วยว่าปลายปีนี้หรือว่าลดกระหน่ำกันจริงๆนะปอน
อืม
จัดไปครับผมศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC ย้ำอีกรอบขอบคุณมากคร
เบอร์อะไรนะ
ับสวัสดีครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า สวัสดีครับ
<laughs>
<laughs>